สวัสดีครับทุกท่านครับก็มาว่ากันหลังเกม ฟุตบอลเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ก่อนอื่นก็ดีใจกับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับที่ยิงจุดโทษชนะโคเวนทรีใน เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศก็เหมือนกับไม่น่าจะต้องมาสู้กันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะครับ นำ สามศูนย์ พลาดท่าตีเสมอสามเท่า แล้วก็ช่วงต่อเวลาพิเศษนี่เกือบจะแพ้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าล้ำหน้าไปก่อนคือผมก็ไม่ได้ดูเกมแบบปะติดปะต่อนะครับเพราะส่วนใหญ่จะโฟกัสกับสตูดิโอที่ทรูวิชั่นในคู่ฟูลแลมกับลิเวอร์พูลซะมากกว่าเพราะนั้นก็ได้ดูผ่านๆก็คงจะไม่ไป วิเคราะห์วิจารณ์อะไรมากมายนะครับแต่ก็เห็นมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะอยู่เหมือนกันแต่ที่แน่นะครับมันก็มีแง่มุมทางประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าจะมีการพูดถึงชื่อผู้จัดการทีมโคเวนทรีซิตี้ก็คือมาร์คโรบิน อดีตนักเตะเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุค เก้าสิบ ที่ เป็นตำนานเล่าขานกันมาว่านี่คือคนที่เซฟเก้าอี้เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับซึ่งใน ในช่วงเวลานั้นเนี่ยตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก ทำทีมแมนยูมาเนี่ยก็ ถือว่าไม่ ไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังนะครับคือแฟนๆแมนยูก็คาดหวังว่าเซอร์อเล็กคงจะทำงานได้ดีตอนนั้นยังเป็นอเล็กซ์ เฟอร์กูสันอยู่ และในช่วงเวลานั้นนี่ก็แหมโดนแฟนแมนยูขับไล่เหมือนเอริกเทนฮากตอนนี้ครับ จริงฮะเฟอร์กี้เอานี่ตะโกนแบบโอ้โหวันที่โดนแมนซิตี้ถล่ม ห้าหนึ่ง ในยุคที่แมนซิตี้ยังไม่ไม่รวยขนาดนี้นะครับ แล้วก็มาร์คโรบินเนี่ยมายิงประตูใน เอฟ เอ คัพรอบที่สามเอาชนะฟอเรสต์หลังจากนั้นก็ลุ่มลุ่มดอนดอนเข้ารอบใน เอฟ เอ คัพ รอบรองเตะสองแมตช์เลย replay นะมาก่อน replay ซึ่งต่อไปเนี้ยฤดูกาลหน้าจะไม่มี replay แล้ว เอฟ เอ คัพ นัดชิงเจอคริสตัลพาเลซก็ replay โอ้โหแม่ถือว่า ก็เรียกว่าสุดท้ายแมนยูก็ได้แชมป์แล้วเหมือนว่าเป็นการเริ่มต้นแชมป์ของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันจาก เอฟ เอ คัพต่อเนื่องด้วยซีซั่นต่อมาเป็น คัพวินเนอร์คัพ ซีซั่นต่อมาลุ้นแชมป์ลีกสูงสุดซึ่งเป็นดิวิชั่นหนึ่งเดิมกับลีดส์แล้วแมนยูในดีกว่า แต่สุดท้ายมาแป๊กในช่วงท้ายฤดูกาล ได้รองแชมป์แต่พอเปลี่ยนจากดิวิชั่นหนึ่งเป็นฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก หนึ่งเก้าเก้าสอง เก้าสาม นั่นคือครั้งแรกที่ แมนยูได้แชมป์ในยุคของอเล็กซ์ เฟอร์กูสันแชมป์ลีกสูงสุดที่รอคอย ยี่สิบหก ปีนะมาร์คโรบินเนี่ยก็ถูกมองตรงนี้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับเอริกเทนฮากหรือเปล่านะเพราะว่าอัฟรามเกเซอร์เซอร์จิมแรดคลิฟ นะครับ เซอร์เบลฟอร์ด เจสันวิลคอกผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของแมนยูเนี่ยมาดูกันหมด ก็ไม่รู้ว่าจะมีการพูดคุยกันเลยถึงเรื่องนี้ซึ่งผมเชื่อว่าแฟนๆแมนยูก็คงวิจารณ์เรื่องเอริกเทนฮากเยอะนะครับแม้ว่าสภาพทีมอาจจะไม่ค่อยเป็นใจแต่ก็ไม่รู้แหละพอบอลมันไม่ชนะเล่นไม่ดีก็จะต้องโดนวิจารณ์อ่ะก็แมนยูจะชิงกับแมนซิตี้ใน เอฟ เอ คัพอีกแล้วครับ มาว่ากันที่ควันหลงลิเวอร์พูลกับฟูลแลมลิเวอร์พูลไปเยือนนะครับ ฟูลแลมเรื่องการจัดตัวของมาโกซิลวาสักนิดหนึ่งอย่าลืมนะครับว่าเมื่อต้นฤดูกาลเนี่ย ลิเวอร์พูลชนะฟูลแลมสี่ต่อสามนะครับดูผังผู้เล่นของฟูลแลมสักนิดหนึ่ง มาโกซิลวาเนี่ยเปลี่ยนหนึ่งคนในชุดที่เอาชนะเวสต์แฮม สองศูนย์ นะครับสัปดาห์ที่แล้ว นะครับก็เลโน่ ลงสนามเหมือนเดิมผู้รักษาประตูอเดโทซินอาดาราบิโอโยคู่กับบาซี่ครับโรบินสันแบ็กซ้ายแบ็กขวาคาสตานนะครับเจ้าปริญญากับลูคิชนี่เป็นมิดฟิลด์คู่กลางครับเดคอร์โดบาลีดปีกขวาอันดิสเปเรล่าอดีตนักเตะเก่าแมนยูเนี่ยเป็นตัวรุกอีโวบี้ปีกซ้ายแต่จริงๆเวลาเวลาเล่นอะ shape การยืนเนี่ยอีโวบี้อยู่ขวานะครับเดคอร์โดบาลีดอยู่ซ้ายแล้วก็แน่นอนโรดิโกมูนยิสศูนย์หน้าที่ฟอร์มร้อนแรงส่วนเจอเกนคล็อปนี่เซอร์ไพรส์เลยครับเปลี่ยนห้าคนจากชุดที่ชนะอตาลันตาเมื่อวันพฤหัสบดีก็แน่นอนเรื่องของสภาพร่างกายเรื่องฟิตเนสนะครับเรื่อง เล่นมาติดๆกันเบเกอร์ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคู่เซนเตอร์เป็นคอนซากับฟันได เทนอเล็กซานเดอร์อาโนเป็นแบ็คขวาโรบินสันแบ็คซ้ายกลางเนี่ยเปลี่ยนยกชุดเลยนะกาฟินแบกเอนโดเอเลียแทบไม่ได้เล่นด้วยกัน กักโปเดียโกโชตาและดีอาร์ส shape การยืนเนี่ยดีอาร์สจะอยู่ขวานะครับกักโปอยู่ซ้ายแล้วก็โชตาเป็นเป็น หน้าเป้านะครับนี่คือ การเปลี่ยนห้าคน ก็ต้องยอมรับว่าคล็อปก็ต้องการที่จะสร้างความแตกต่างเกิดขึ้นแต่ ฟุตบอลเนี่ย นะก็ต้องยอมรับด้วยจุดหนึ่งว่าฟูแล่มก็เป็นทีมที่เล่นค่อนข้างดีในเรื่องของวิธีการเล่นแล้วก็ทำให้ครึ่งแรกของลิเวอร์พูลนะดูจะ มีความยากลำบากในการเล่นเราก็ไม่ได้เห็นการประสานงานที่ลงตัวสักเท่าไหร่ แม้ว่าจะนำจากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในจังหวะฟรีคิกที่สวยงาม นะเป็นลูกแรกในฤดูกาลนี้เลยสำหรับฟรีคิกนะ แต่ เกมของฟูแล่มเนี่ยเขาทำได้ดีโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่นาทีที่สามสิบเจ็ดจนถึงหมดครึ่งแรกเนี่ย สามารถที่จะ ไล่กดลิเวอร์พูลนะ ตึงตังตึงตังจนได้ประตูตีเสมอจนได้นะครับหนึ่งต่อหนึ่งในช่วงนาทีที่ สี่สิบสี่ นะก็เป็นจังหวะที่คาสตานยิงประตูแรกใน สีเสื้อของฟูแล่มเลย จังหวะจะเล่นเร็วเสียบอลฟูแล่มก็เลยจัดการ โจมตีเร็วกลับมา ผู้เล่นในกรอบเขตโทษนี่ ห้าหก คนนะ เทรนต์ก็เสียตำแหน่งนะก็เหลือแต่ กองหลังอยู่สามคนสี่คนเท่านั้นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่กองหลังลิเวอร์พูลเนี่ยการจัดระเบียบเกมรับไม่ดี ก็ต้องยอมรับว่าครึ่งแรกเนี่ยฟูลแลมเล่นค่อนข้างดีโดยเฉพาะแดนกลางเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยออกบอลไม่ค่อยถนัด และไปถึงแดนสามน้อยนะครับ ก็จบที่ หนึ่งหนึ่ง แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยผมคิดว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นแน่แหละอย่างน้อยสักคนหนึ่งแต่ว่าคล็อปก็ยังเลือกใช้ชุดนี้นะ แต่มันมีสองประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า พอออกมาเนี่ยลิเวอร์พูล ดูจะ ดุดันขึ้น ฟูลแลมความดุดันลดลง เกมมันตกเป็นของลิเวอร์พูล และลิเวอร์พูลก็จะดึงเกมช้านิดหนึ่งนะครับ ฟูลแลมเนี่ยลดการ press ลงนะ ก็ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสที่จะครองบอลได้อันแน่นอนบางทีมันอาจจะ ไปไปเล่นไป press ซะเยอะแล้วนะครับในครึ่งแรกบางทีครึ่งหลังพอ drop drop ไปนิดนึงเนี่ยมันก็เท่ากับเปิดโอกาสให้ลิเวอร์พูลนะครับ แป๊บเดียวเอง เป็นเพราะฟูลแลมเสียบอล นะครับฟูลแลมเสียบอล ลิเวอร์พูลก็จังหวะนี้เขาเรียกว่า เปลี่ยน transition ใช่ไหมเปลี่ยนเกมเพราะว่า อีโอบี้เนี่ยจะจะเปิดเกมเร็วอะแล้วเอเลียตดักไว้ได้ ดักไว้ได้แล้วเล่นเร็วนะบอลถึงกราเฟนแบกหน้าเขตโทษซึ่งมันมีพื้นที่เพราะว่ากลางของฟูลแลมมันดันขึ้นไปหมดแล้วเหลือแต่หลังไงนั้นกราเฟนแบกมีเวลาจับบอลแล้วยิงดีมากแหมยิงนอกเขต คือตรงนี้มันก็ต้องเป็นความพิเศษด้วยนะครับแล้วก็เป็นการลงโทษฟูลแลมที่เสียบอลนั่นคือ สองหนึ่ง นะครับส่วนลูก สามหนึ่ง โชต้า ก็เป็นการเสียบอล ในแถวแถวกลาง ก่อนจะถึงกลางสนามแต่ยังอยู่ในแดนฟูลแลม นะแล้วทางนั้นกักโปเนี่ยเขาฉกบอลได้ประสานงานกัน ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าฟูลแลมเสียบอลสองครั้งเสียสองประตูเลย นะครับ ลูกสามเนี่ยแล้วโชต้าเนี่ยหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงแหมเด็ดขาดมาก ก็ถือว่าเป็นผลงานของนักเตะชุดที่เจอร์เก้นคล็อปเปลี่ยนห้าคนก่อนแล้วหลังนั้นค่อยใส่ซาร่าใส่ดาวิดนูนเยสอะไรลงมานะครับค่อยๆทยอยเปลี่ยนลงมาก็ถือว่าเป็นผลงานที่ต้องชื่นชมนะครับสำหรับการปรับของเจอร์เก้นคล็อปด้วย การเล่นที่มันดีขึ้นในครึ่งหลังและด้วย ฟูลแลม drop ลงไปยิ่งโดยเฉพาะโดยเฉพาะตรงที่ลิเวอร์พูลนำ สองหนึ่ง นะลิเวอร์พูลคุมเกมได้หมดเลย ก็ถือว่าอ่าเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ ลิเวอร์พูลควรจะทำได้ในนัดที่เจอคริสตัลพาเลซแต่แน่นอนบอลมันอาจจะเป็นคนละทรงเพราะว่าพาเลซเขาจะเน้นรับ เป็นหลักฟูลแลมบางทีเนี่ยเขาจะดันขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับก็ก็มีจังหวะที่จะจะไล่ press ลิเวอร์พูลด้วยบ้างนะครับแต่พอเขาเสียบอลเขาก็เสียประตูก็เป็นเกมที่ต้องชื่นชมนะครับวิธีการเล่นด้วยแล้วก็ทำให้ เจ็ดสิบสี่คะแนนของลิเวอร์พูลเนี่ยเท่ากับอาร์เซนอลอ่าแล้วเดี๋ยวก็จะลงสนามกับเอเวอร์ตันก่อนแมนซิตี้จะเตะที่หลังเลยอย่างที่ทราบกันดีแมนซิตี้จะเตะ วันพฤหัสบดีกับไบรตันเดี๋ยวอาร์เซนอลจะเล่นวันอังคารกับเชลซีก็จะทำแต้มเป็นการกดดัน ก็ ถามว่าลิเวอร์พูลก็ยังยังอยู่ในเส้นทางด้วยจำนวนคะแนน แต่ด้วย ประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ยสำหรับนักเตะชุดนี้นะนักเตะชุด JK สองศูนย์ เนี่ยก็อาจจะยังต้องถูกมองว่า ก็ต้องลุ้นนะครับแต่ก็เชื่อว่ามันจะมีความเข้มข้น ในการต่อสู้ลุ้นแชมป์ แน่นอนประสบการณ์ก็ยกให้แมนซิตี้ไปแต่พอแต้มมันเบียดกันแบบนี้มันก็ไม่แน่นะ อันนี้ผมพูดตรงว่าทั้งในแง่ของคนที่เป็นแฟน ทั้งในแง่ของคนที่วิเคราะห์ วิจารณ์ฟุตบอลก็ยังมองว่ามันก็มีโอกาส ที่จะได้ลุ้นไปยาวๆนะก็ถือว่าเป็น สี่ห้า นัดสุดท้ายของเจเก้นคล็อปนะในการลุ้น ทางด้านแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นการสั่งลาก็ก็มีโอกาสเป็นไปได้ไม่ใช่ไม่ใช่จะเป็นไปไม่ได้นะครับตัวลงตัวเลขอะไรต่างๆตารางคะแนนตอนนี้มันก็แน่นอนมันเบียดกันอย่างสนุก เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบสี่ นะครับแล้วก็ แมนซิตี้เนี่ย ตารางคะแนนพวกเขาคือ เจ็ดสิบสามโอ้โห แต่แมนซิตี้ก็แข่งน้อยกว่านัดหนึ่งแหละแต่เดี๋ยวกลางสัปดาห์ก็จะแข่งน้อยกว่าสองนัดนะครับอันนั้นก็คือเรื่องของ ลิเวอร์พูลปิดท้ายด้วยเรื่องทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับก็จะแข่งขันช่วงสี่ทุ่มครึ่งวันนี้ ทาจิกิสถานนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มบันไดอีกขั้นหนึ่ง เข้ารอบไปรอบแปดทีมสุดท้ายก็จะเป็นรอบใหญ่ที่แบบ มีโอกาสจะลุ้นตั๋วไปโอลิมปิกที่ปารีสนะครับ นัดสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวดูนิดหนึ่งกติกาการเข้ารอบเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีว่ารอบแบ่งกลุ่ม ก็จะใช้รูปแบบ head to head ก็คือ นัดที่เจอกันเองสำหรับทีมที่มีแต้มเท่ากัน อันนี้แฟนๆที่พอจะเข้าใจเรื่องราวแบบนี้ก็เออจะจะทราบดีนะครับว่า นับ ถ้าแต้มจบเท่ากันก็จะนับ ผลที่เจอกันถ้าสองทีมก็ head to head ถ้าสามทีมก็เป็นมินิลีกเพราะนั้นมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมมีโอกาสเป็นไปได้อ่าแล้วถ้ายังเท่ากันอีกก็จะนับประตูได้เสียเฉพาะทีมที่มีแต้มเท่า ถ้าเป็นสามทีมนี้ก็จะนับประตูได้เสียของทีมที่มีแต้มเท่านะครับแล้วก็ถ้ายังเท่ากันอีกก็ประตูได้ของทีมที่มีแต้มเท่ากัน แล้วก็ถ้ายัง เท่ากันอีกไปข้อต่อไปคือประตูได้เสียของทั้งกลุ่มเลย นะครับแต่ถ้ายังมันเกิดเท่ากันอีกก็ประตูได้ของทั้งกลุ่มอันมันก็จะประมาณนี้ แต่เนี้ยมันไม่มีคู่กรณีที่มันเตะ นัดสุดท้ายแล้วมันมีผลต่อกันนะคือไม่งั้นก็ต้องยิงจุดโทษนะแล้วก็สุดท้ายก็จับสลาก ก็เป็นเป็นเส้นทางแต่ผมว่ามันจบที่ที่ถ้าเป็นสามทีมมันจบที่มินิลีกมันมีโอกาสไหมมีนะครับเพราะว่าถ้าอิรักชนะซาอุดิอาระเบีย ไทย ชนะทาจิกิสถานก็เป็นหกคะแนนเท่ากันสามทีมเป็นมินิลีกเราเสียเปรียบเลย เราเสียเปรียบแน่นอนเพราะเราโดนซาอุยิงเยอะ นะถ้าเป็นสามทีมนี้นะอิรักซาอุไทยคะแนนเท่ากัน เราก็จะไม่ได้เข้ารอบก็เป็นอิรักกับซาอุ แต่ถ้า เราชนะ หรือเสมอแล้วอิรักแพ้ หรืออิรักเสมอ ก็จะสี่แต้มเท่านะ กับเรา เออ เรา head to head ดีกว่าอิรักเพราะเราชนะอิรักเพราะฉะนั้นเราชนะ แล้วอิรักไม่ชนะเนี่ยคิดง่ายๆทีมไทย เออ เข้ารอบ แปดทีมสุดท้ายแล้วก็ไปวัด ในกลุ่ม ต่อไปนะครับซึ่งก็ก็ต้องรอดูสถานการณ์อันนี้เราอย่าไปว่าถึงอนาคตเลยเอาไว้ชนะก่อนเข้ารอบ ถามว่ามีทางชนะไหมก็โค้ชก็เข้มข้นมากซ้อม แล้วก็ได้ข่าวว่าก็พยายามปรับแก้ไขเรื่องสมาธิการเสียประตูเร็วไม่ควรทาจิกิสถานอาจจะแพ้มาสองนัดติดแต่พวกเขายิงประตูได้ทั้งสองนัด ยิงซาอุได้ยิงอิรักได้ตรงนี้ก็ไม่ธรรมดา ไม่มีสิทธิ์ที่ประมาทเลยว่าพวกเขายังไม่มีคะแนนนะครับไม่มีสิทธิ์ประมาทได้เลย เพราะฉะนั้นก็คงต้องเต็มที่ซึ่งตัวผู้เล่นเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนสักหนึ่งหรือสองตำแหน่งเท่านั้นเองแต่สิ่งที่น่าสนใจคือเราก็มีโอกาสที่จะชนะแล้วก็ลุ้นเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายซึ่งเป็นรอบที่จะเป็นบันไดใกล้โอลิมปิกแล้ว ให้กำลังใจกันนะครับ True Sport สอง หกหกเจ็ด เชียร์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม โค้ชอิสระศรีทโรและน้องๆทีมงานก็เด็กๆก็พร้อมที่จะสู้นะครับเพื่อที่จะเข้ารอบให้ได้ อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับ แล้วจบการแข่งขันทีมชาติไทยก็หวังว่าจะมีข่าวดี เราจะมาคุยกันในเบื้องหลังนะครับสำหรับทีมไทยในชุด ยู ยี่สิบสาม ชมแล้วอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ